ครับรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมบูรณะหลักเมือง47นะครับผม นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ พิมพ์ทรงเอกลักษณ์สวยงามครับผม นะครับองค์นี้นี่ปัดทองนะครับปัดทองในพิมพ์เลยนะครับผมมาจากวัดเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับด้านข้างสังเกตนะครับลักษณะการที่ ปัดทองในพิมพ์นะครับมันก็จะมีการ ที่เนื้อเวลากดพิมพ์นะครับผมจะทำให้ลักษณะของทองเนี่ยการแทรกของเนื้อนะครับผมแทรกเข้าไปในเนื้อทองเนี่ยมีการ ลักษณะของสีที่ ไหลตามการกดนะครับผม ไหลตามการกดพิมพ์นะครับ จะไม่เหมือนกับการทาทองที่หลังนะครับสีก็จะหมดลงนิดหน่อยนะครับผมองค์นี้นะครับ2โค้ดนะครับมีหมายเลขนี่คือเป็นเนื้อ ไม้ตะเคียนนะครับผม เป็นเนื้อไม้ตะเคียนนะครับแยกจากสามสีนะครับผมแยกจากสามสีที่เป็น ขาวดำแดงนะครับผมหรือว่าขาวดำน้ำตาลนะครับองค์นี้เป็น เนื้อไม้ตะเคียนนะครับผม วิธีการปัดทองนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจจะปัดในรุ่นที่เป็นเนื้อไม้ตะเคียนแบบนี้หรือเปล่านะครับลักษณะสีในการปัดเนี่ย จะออกฟุ้งๆนะครับจะฟุ้งๆแต่พอเป็น เนื้อปัดทอง2โค้ดที่ไม่มี หมายเลขนะครับผมก็จะปัดค่อนข้างจะตรงกับ ลวดลายนะครับผมถ้าเป็นเนื้อไม้ตะเคียนเนี่ยจะปัดฟุ้งๆแบบนี้ครับ อาจจะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นก็ได้ครับอาจจะเป็นเฉพาะองค์นะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยถ้าเป็นพวกเนื้อกรรมการนะครับผมก็จะมี โค้ดด้านล่างเขียนว่ากรรมการนะครับลักษณะการปัดเนี่ยทองจะออกฟุ้งๆครับทองจะออกฟุ้งๆ นี่ครับ มีมวลสารนะครับผม โรยด้วยไม้ตะเคียนเสาหลักเมืองนะครับผม ลองดูหน้านะครับผม หน้าองค์พ่อ นะครับผมสวยงามครับ ผมชอบสวยงามนะครับไม่อ้วนนะครับผม ไม่อ้วนไม่เบลอนะครับผม อันนี้ก็เป็นถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ คนนิยมสะสมกันนะครับผม ขนาดก็กำลังดีครับ ไม่ใหญ่ นะครับไม่เล็ก โอเคครับ